เนื้อเขาใส
โอ้ย
ใสใสมากเนี่ย ข้างในเห็นไหม
อืม
เนื้อเขาสวยสวยมากเลย
ครับ
ผมก็ใช้ฮอร์โมนมาตั้งหลายตัวแล้ว
ครับ
แต่มาจบอยู่อันเนี้ยทรงมันสวยเลยอ่ะ
ใช่ใช่ทรงมันสวยมาก
เนี่ย ดูที่เนี่ย ได้ขนาดนี้ก็เกินคำบรรยายแล้วเนี่ยใช้แมกมากับนาวามาเนี่ยทั้งจุกทั้งลูกมันก็สมส่วนกันหมดอ่ะเนี่ยจุกมันเนี่ยกับลูกเนี่ยมันก็จะสมส่วนกันหมดเลย
อุ้ย
โอ้โหมันสวยเงี้ย
<laughs> อันนี้ไม่ใช่เป็นหน้าม้าหรือว่าอะไรนะเนี่ยมันของจริงเลยเนี่ยฉีดเองใช้เองฉีดเองเลย4 เดือนนี่เก็บผลผลิตหมดแล้วอะ
เหรอ
อืม
เร็ว
ยาฆ่าแมลงใส่ไหม
ไม่
ไม่ใส่ด้วย
ไม่ได้ใส่เลย
ดีขนาดนั้นเลยเหรอ
ใช่ก็เกินคำบรรยายเนาะผมก็ไม่ได้ว่าผมจะไปใช้ตัวอื่นนะเนี่ยผมใช้นาวากับแมกมาเนี่ยคือมันสุดยอดจริงๆ <laughs> อยู่ตำบลห้วยแล้งอำเภอเมือง
จังหวัดตลาดเนาะ
โอ้
ครับ
ตาแบบนี้เลยที่ตลาดต้องการตาเรียกตาขยายใช่ไหมที่พี่ว่าอย่างนี้คือตามันเนี่ยขยายออกมา
ใช่ใช่ ใช่ใช่ใช่ ใช่ใช่ใช่ตาขยาย
พวกมันแบบนี้ต้องลูกแล้วเนี่ย
ใช่ เนี่ย
ที่เด็กสวยทั้งนั้นเลย
เนี่ยใช่ เนี่ย
โอ้ยมันสวยนะ
ใช่ ก็โอเคอยู่นะทุกลูกเลยขนาดเล็กก็ตายังสวยนะเบอร์เนี่ยขนาด
นี่เล็กๆเนี่ย
ใช่ตาดูตามันเนี่ย
อืม
ตามัน ใหญ่
คือเกรดเอต้องทรงนี้ว่างั้นเถอะ
ใช่
โอ้
ส่งการบินส่งอะไรเขาก็เกรดนี้เกรดนี้เลย
คือขึ้นห้างก็เกรดนี้ว่างั้นเถอะ
ใช่
โอ้
ขึ้นห้างเลย
เกรดพรีเมียม
ใช่เลย เนี่ยฉีดไปสองรอบจริงๆนะเนี่ยโอเคเลยเนี่ย
ฉีดครั้งแรกตอนที่ลูกมัน
ดอกกลาง
ประมาณไหน
ดอกกลางลูก
ดอกกลางลูก
แล้วก็ช่วง3 เดือนอีกครั้งหนึ่ง
3 เดือนอีกครั้งหนึ่ง
ครับ
โอ้โห
อ่านว่าจบแล้ว
แค่2 ครั้งเห็นผลอย่างนี้เลย
แต่ ใช่แต่ผมว่ามันโอเคนะผมก็ใช้ฮอร์โมนมาตั้งหลายตัวแล้ว
ครับ
แต่มาจบอยู่อันเนี้ย
คุณพี่ใช้แมกมากับลาวาปีแรกเหรอครับ
ครับครับเพิ่งใช้ปีแรกเลยเนี่ย
โอ้
ก็
ใช้ปีแรกแล้วเป็นยังไงบ้างครับ
ผมก็ว่าปีแรกนี่มันก็ถูกใจเลยอ่ะ
ถูกใจตั้งแต่ปีแรกเลย
ครับฉีด2 ครั้งเอง
เห็นผลดียังไงมันพี่ถึงได้สั่งมา2 เที่ยวแล้วนะ
ครับก็รู้สึกว่ามันก็ใช้ดีอ่ะใช้ดีก็ลองใช้ดูไป2 รอบ3 รอบแล้วฉีดสับปะรดกับฉีดทุเรียน
ครับ
เดี๋ยวก็จะมีแปลงต่อไปก็ยังจะลองใช้อยู่เรื่อยๆยังมีแปลงลองอีกเยอะ
ครับ โอ้ทำไมสมบูรณ์ยังเลย
เนี่ยดู เนี่ย มองลูกดิ
ปีก่อนๆนี้เทียบกับปีนี้มันต่างกันประมาณไหนฮะ
เนี่ยดู มันก็เยอะเยอะนะผิดกันเยอะเยอะเลยดูเนี่ยดูเนี่ย
อืม
ลูกอ่ะ
ผิดกันเยอะเลยใช่ไหม
ใช่
โอ้โหสวยมากเลยนะ
อ่า
โอ้ย
นี่ว่าดูนะลูกอ่ะลูก เนี่ย
ลูกก็สมบูรณ์แล้วก็ต้นมันก็สมบูรณ์นะ
ครับ ใช่ต้นก็สมบูรณ์ดูต้นดูเนี่ย ลูกไม่มีเสียเลยเนี่ย
ครับ
โอ้ทำไมต้นมันลูกมันขนาดนี้อะพี่
อ่าก็ความสมบูรณ์ของมันเนาะเนี่ย
โอ้โห
เนี่ยดู นี่
เนี่ย
อ่ะ อันนี้ต้องไป2.5 กิโลแล้วมั้ง
ต่อลูก2.5 กิโลต่อลูก
ใช่ ลูกเบอร์โตเบอร์โตเนี่ยดูเนี่ย เนี่ยดูอ้วน เนี่ย เห็นไหม
อันนี้คือผลงานของแมกม่าลาวาใช่ไหม
ใช่ใช่ใช่เลย
ฉีดไปสองรอบ
อ่า
ถูกไหม
สุดยอดแล้วครับฉีดไปสองรอบ
ทั้งสองทั้งซ้ายขวาเลย
อ่า ใช่ใช่
ที่จะเก็บวันนี้นี่
ใช่ สีก็สวยอ่ะสี
ใช่ใช่สีกำลังออกทองๆเลย
เนี่ยทั้งแปลงเลยเนี่ย
สีกำลังสุกอ่ะ
อ่า
โอ้โหมันสวยเงี้ย
ผมก็เห็นสับปะรดสวยวันนี้นะเนี่ย
อันนี้ไม่ใช่เป็นหน้าม้าหรือว่าอะไรนะเนี่ยมันของจริงเลยเนี่ยฉีดเองใช้เองฉีดเองเลยเนาะมันก็ได้ขนาดนี้ก็ถือว่าสุดยอดแล้ว
ครับ
และที่สำคัญผมมองดูแล้วมันเก็บครั้งเดียวเลยนะเนี่ยแล้วมันสุกพร้อมกัน
ใช่ มันได้ที่ทีเดียวแล้วช่วงสับปะรดสี่เดือนนี่เก็บผลผลิตหมดแล้วอะ
เหรอ
อืม
เร็วเพราะว่านั่นๆผมก็ต้องไปถึงถ้าว่าใช้ตัวอื่นอะผมจะไป4 เดือนอาทิตย์นึงอ่ะ4 เดือน7 วันหรือ4 เดือน10 วันแต่นี่สี่เดือนเก็บผลผลิตได้แล้ว มันสงสัยมันแบบว่ามันจะ สมบูรณ์นะ สมบูรณ์มันก็จะเนื้อมันก็จะสั่งเนื้อได้เร็ว แล้วผมก็ว่าเนี่ยเดี๋ยวผมก็จะแปลงต่อไปผมก็จะใช้อีกอ่ะผมว่าถ้าว่าต้นมันได้ขนาดนี้นะเบอร์เล็กเบอร์จิ๋วแทบจะไม่มีเลยนั่นแหละ
ขอความรู้หน่อยครับว่าในหนึ่งถังนี่ ตอนฉีดพี่ผสมอะไรไปบ้างครับในถังฉีดครับผม
ผมไม่ได้ใช้อะไรเลยใช้สองตัวนี่ไม่ได้ใช้ตัวไหนตัวไหนเลย
ใช้คือไอ้
ที่ใช้คือ
ปุ๋ยอะไรก็ไม่ได้ใส่นะใช้แมกมากับนาวาสองตัวนี่แหละ
แมกมากับลาวาสองตัว
ใช่
ปุ๋ยทางดินใส่อะไรบ้างครับ
พอปุ๋ยทางดินก็ใส่ไอ้15 7 25
15 7 25
อ่า
คือฮอร์โมนไม่ได้ใช้เลย
เป็น
เปล่าไม่ได้ใช้เลย
แมกมา
เหรอฮะ
แล้วก็ใส่
ลาวา
ใช่
สองขวดนี่
ยาฆ่าแมลงใส่ไหม
ไม่
ไม่ใส่ด้วย
เออไม่ได้ใส่เลย
ดีขนาดนั้นเลยเหรอ
ใช่
มันลดต้นทุนได้เยอะไหมเนี่ย
ลดต้นทุนนะเพราะปุ๋ยผมก็ใส่ไปสองรอบเองอ่ะ
ปกติถ้าไม่ฉีดนี้ถ้าไม่ใช้แมกม่าลาวาฮอร์โมนที่ฉีดคืออะไรเมื่อก่อนเนี่ย
ผมก็จะฉีดยาท้องในตลาดทั่วๆไป
อืม
แมกมามันก็ตกถังนึงไม่ถึง1,000 บาทอ่ะ
อืม
แต่ฮอร์โมนท้องตลาดมันก็ตกอยู่ประมาณ1,400 1,500
เพราะว่าประหยัดถังละ
อืม
ใช่
ลังละ500
เออใช่
ถังละ500ละ
อ่า
เออ
ส่วนพี่นี่อยู่ที่ไหนฮะตำบลอะไรฮะบ้านอะไรฮะ
อันนี้อยู่ตำบล ห้วยแล้งอำเภอเมือง
จังหวัดตราดเนาะ
อ๋อ
ครับ
เห็นแบบนี้แล้วเป็นยังไงพี่ เป็นเงินเลยใช่ไหมเนี่ย
ใช่ คือมันก็โอเคอ่ะเนี่ยลองดูลูกดิเนี่ยอ้วนขนาดนี้เนี่ย
โอ้แล้วกำลังสุกนะ
ใช่ดูทั้งแปลงเลยอ่ะ ผมว่าความอ้วนนี่มันโอเคเลยแล้วก็ทรงได้หมด ก็เกินคำบรรยายเนาะผมก็ไม่ได้ว่าผมจะไปใช้ตัวอื่นนะเนี่ยผมใช้นาวากับแมกมาเนี่ยไอ้เบอร์ตุ๊ดก๊อปเนี่ยมันก็คงจะน้อยอ่ะน้อยมันจะไม่ค่อยมีเท่าไหร่ไง ส่วนมากมันจะโตเล็กนำ
ขอข้อดีของแมกม่ากับลาวาให้หน่อย ว่ามันตอบโจทย์ยังไงกับพี่บ้าง
อ๋อมันทำให้ต้นเขียวสะโพกใหญ่
สะโพกเป็นยังไงตรงไหนสะโพกเนี่ย
โคนมันเนี่ย
อ๋อ
พอฉีดแล้ว มันจะขยายสะโพกแล้วก็ทำให้ใบเขียว
อืม
ใบเขียว แล้วก็ พอมันโตเต็มที่ได้ระยะผมก็จะบังคับ ให้สะโพกมันได้แล้วก็บังคับ ให้มันออกลูก
กับลูกสิ
ใช่ แต่ผมประทับใจตรงว่าสี่เดือนมันเก็บเกี่ยวได้เลย
อืม
แต่ถ้าว่าพ่อค้าเอาเขียวนะบางที3 เดือน 3 เดือน20 วันเขาก็จะเอาแล้วแต่สมมุติว่าเขาจะเอาไปส่งการบินส่งอะไรเงี้ยส่งเนี่ยเขาก็จะเอาเขียวเขาจะไม่เอาสุกแบบนี้
อืม
ถ้าว่าเราขายตลาดเขาก็จะเอาสุกนะ
ขอเคล็ดลับในการ ทำให้สัปปะรดเนี่ยสวยสมบูรณ์แล้วก็ผลผลิตดีอย่างเงี้ยฮะ
ลูกไร่คนไหนที่ว่าสนใจอยากได้สัปปะรดสวย ใบเขียวก็ให้ใช้แมกมากับนาวา2ตัวนี่แหละครับเนี่ยมันก็สวยทั้งหมดนั่นเนี่ย
ครับ
ทรงมันสวยเลยอ่ะ
ใช่ใช่ทรงมันสวยมาก
เนี่ย ดูที่เนี่ย ได้ขนาดนี้ก็เกินคำบรรยายแล้วเนี่ย
โอ้ย
โอเคหมดเลย
ลูกนี้ยิ่งสวยเนี่ย
ก็สวยหมดทุก
ไปลูกไหนก็สวย
ไม่รู้
มันหาตำหนิไม่เจอเลยนะ
ครับ
ไม่มีลูกแบบมีตำหนิแบบว่า
เป็นแบบนี้เยอะไหมปกติเนี่ย
ก็ตามหลักแล้วผมก็ว่าที่ผมทำมาเนี่ยสับปะรดผมก็ไม่เคยได้ขนาดนี้นะ ใช้แมกมากับนาวามาเนี่ยทั้งจุกทั้งลูกมันก็สมส่วนกันหมดอ่ะเนี่ยจุกมันเนี่ยกับลูกเนี่ยมันก็จะสมส่วนกันหมดเลย
อืม
ไม่ใช่ว่าลูกเล็กแล้วจุกจะใหญ่เท่าลูกอันนี้คือเขาสมดุลกันน่ะ
ครับ
คือรูปร่างมันสมดุล
ใช่ ลักษณะลูกตา เขาสมดุลกันเกลี้ยงเลย ผมก็ไม่รู้จะยังไงเนาะมันก็คือมันสุดยอดจริงๆฮะวันนี้คงจะไม่น่าหมดนะมันก็ยังอยู่เยอะ
ประเมินไว้สักกี่ตันนะถ้าหมื่นลูกเนี่ยหมื่นต้นเนี่ย
ก็ตีไปลุง2 โลก็แล้วกัน
ที่พี่ปลูกมาเนี่ยเปอร์เซ็นต์เสียเนี่ยมันสักกี่ลูกทั้งสวนเนี่ยพี่คิดที่มองดู หมื่นลูกเนี่ยพี่ว่าดูแล้วเสียสักกี่ลูก
มันก็ ไม่น่าจะถึง100อ่ะ
ไม่ถึง100
แสดงว่าไม่ถึง 1% เลยนะ
มันไม่ค่อยมีเสียนะ ที่เห็นลูก
เทียบเป็นเปอร์เซ็นต์ก็ 1% เองนะ
ไม่ถึง
ใช่ลองเดินดูได้เลยน้อยนานๆจะเจอต้นที่ว่ามันเป็นก็เรียกอะไรอ่ะโรค บางทีมันก็มีเป็นโรคมั่งเนาะเล็กๆน้อยๆเนี่ยอย่างต้นเนี้ยมันก็มีบ้างอันเนี้ยมันเกิดจาก ดิ
อ๋อ
นเรามันอาจจะเป็นกรดไง
อ่ะ
อ๋อ
แต่ว่าไอ้เป็นผลเสียฉีดแล้วจะเป็นผลเสีย ไม่มีเลยนะ